สวัสดีครับผมกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย พบกันอีกแล้วครับผมเอากันแทนาลง ตอนนี้เอาลงแบบใหม่ แบบไถ ระวังเด้อคุณพ่อเอ้ย เอาเอาเอาพยายามลงแบบแบบลงแบบนี้บ่เอา เขาบ่ล่ะ ไปก่อนค่อยดัน มันถึงจะไม่เป็นก้อนรอบแรกดันเลยเป็นก้อน ขอยืนถ่ายตรงนี้นะครับผมไม่ได้ลงไป <laughs> ร้อนแดด เอา เอา เอาเอา <laughs> ดินดินกันแทนามันแข็งครับผม เออมันเลยแล้วครับผมมันเลยเวลาดันแล้ว เรารถเล็กเราก็ไปขนาดนี้ครับผม ตกนะตกนะ เออ เป็นฝานพอร์ตครับผมมัน เอ่อความห่างมันใหญ่ มันต้องขยับเข้าอยู่ครับผม มันเจอดินแข็งแล้วมันไถ ไม่ค่อยปานไหน ฝานสาม มันต้องขยับเข้าอีกครับ รถเล็กมันก็แรงกดไม่ค่อยเยอะเท่ากับรถใหญ่ครับผมก็ประมาณนี้ครับ มันต้องหาไม้ใส่ละ ให้มันหนัก มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เออเนี่ยหล่มง่ายเนี่ยเว้ย เออไม่ค่อยเป็นก้อนรอบรอบรอบแรกเราดันเลยมันเป็นก้อน รอบนี้ไม่เป็นก้อนครับผม อืมสวยงามมาก ลาก เออ ลากสะเดา ตัดออกเยอะน้อย อ๋อ สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคยและสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับมาชม ขอให้อยู่ดีมีแหง ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มาดูยันม่าห้าสิบเจ็ดแรง ล้อเลขครับผม มาดูระบบ การดันของ พ่อใหญ่เหนือหรือพ่อใหญ่นอก น้องสโน ฉายาเขาพ่อใหญ่ล็อกครับผม ขับรถตั้งแต่ผมยังไม่เกิดครับ <laughs> ว่ารถกี่คันกี่คันละ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นกันแทนา ไถออกแล้ว ไถออกแล้วก็จะดัน เห็นไหม เอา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  ปีนี้ก็ปีหกแปด หกแปดแล้วปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้วขอให้งานราบรื่นราบรื่น ดันเป็นชั่วโมงครับผม ไม่ได้เมาครับผม ดันเป็นชั่วโมง ฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับผม เสมอเดียบ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันไถผ่านสามจะไถเข้าหรือเปล่า รถเราก็รถเล็กด้วยดินก็แข็งด้วย ก็จะเป็นรอบๆข้างๆนี่ก็จะเป็นป่าอ้อยหมดครับผมเนี่ย ป่าอ้อยว่าจะจุดไฟก็เลยไม่กล้าจุดเท่าไหร่ กลัวไฟไหม้อ้อยลมก็แรงด้วย เป็นที่ทุ่งนาโละนา จะปลูกอ้อยเป็นแปลงเดียวกันไปหมดเลย